รับเชิญนะคะ เรียนเชิญค่ะ
พิธีกรรับเชิญ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ กำหนดการวันนี้มีอะไรบ้างคะคุณกล้วย
สำหรับกำหนดการวันนี้นะคะคุณเมย์ค่ะก็ ใน เบื้องแรกเลยนะคะแล้วก็จะมีการกล่าวอวยพรปีใหม่นะคะแล้วก็ ให้พรกับข้าราชการที่จะทำการโยกย้ายแล้วก็สับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะโดยท่านเลขาธิการประธานศาลฎีกานะคะท่านพงเดชวานิชกิติกูลค่ะ
ค่ะ แล้วก็ข้าราชการที่โยกย้ายมีใครบ้างคะ
ก็มีทั้งสิ้น5ท่านนะคะมีทั้งโยกย้ายแล้วก็เลื่อนตำแหน่งนะคะก็ได้แก่นางสาวคณิษฐาเจริญวัฒนานางสาวภัทธิราศิริลักษณ์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีนางสาวพิรดาศาสนกระบวนนะคะ นางสาวนพรัตน์เนมียวงศ์แล้วก็ นางกนกวรรณ
อังควรังนะคะ
อัควลังค่ะ ค่ะ แล้วก็ ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะ ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านเลขาธิการประธานศาลฎีกานะคะ มามอบของที่ระลึกแล้วก็กล่าวอวยพรให้แก่ข้าราชการด้วยค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ
ตรงไหนตรงนี้
ตรงนี้ได้เลยค่ะท่าน เรียนเชิญ
เรียนเชิญ
คุณคณิษฐาเลยค่ะ
มอบของก่อนเหรอ
ค่ะ ขอเชิญคนย้ายออกมาข้างนอกค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือ พี่ไก่ค่ะ
พี่ไก่ค่ะ
คุณคณิษฐาค่ะ
ขอบคุณมากนะคุณไก่
ไม่เป็นไร เสร็จแล้วเชิญด้านนี้เลยค่ะเชิญยืนตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเพิ่งเข้ามานะคะ
อันดับที่ 2ค่ะพี่นุ่นค่ะ
สาวสวย
พัทธิราศิริลักษณ์ค่ะส่วนประสาน
ด้านในด้านใน
อันดับที่3ค่ะ พี่พีรดาค่ะ ศาสนกระบวนอยู่ส่วนประสานค่ะ อันดับที่4ค่ะ คุณนพรัตน์นิมิยวงศ์ส่วนกิจการในรัฐวิธีค่ะ แต่ละคน อันดับที่5ค่ะ อันนี้
เจ๊เกียวค่ะ
เป็นเจ๊เกียวค่ะ เป็นแดนเซอร์ของสำนักค่ะ พี่นกค่ะกนกวรรณอัครวราค่ะ กราบเลยค่ะกราบกราบกราบ
ขอบคุณมากนะ
ค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เป็นที่ระทึกระลึกนิดนึงนะคะ
ที่ระทึก ใครหน้าระทึกสุด
เจ๊เกียว
พี่นุ่นค่ะ
ใครน่าระทึกสุด